สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี สาม วิธีมานำเสนอนะคะ ในการตรวจเต้านมกัน เนื่องจากว่ามะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงไทยเลย ถ้าตรวจเต้านมอย่างสม่ำเสมอและพบความผิดปกติอะไรเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณร้ายของมะเร็งเต้านมได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรจะตรวจอย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าพบมะเร็งเต้านมในระยะเบื้องต้นเนี่ย เรารีบรักษาก่อน มันสามารถรักษาหายได้และป้องกันการแพร่กระจายได้ค่ะส่วนระยะเวลาของการตรวจนะคะที่เหมาะสมก็คือควรจะตรวจอย่างน้อยๆหนึ่งเดือน และ เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากเริ่มมีประจำเดือนวันแรกค่ะ ในผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยก็ควรจะตรวจอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาแล้วก็จะมาพูดถึงวิธีการตรวจเต้านมกันนะคะ ซึ่งอย่างที่เกริ่นเอาไว้มี สาม วิธี วิธีแรกค่ะ คือตรวจแบบขึ้นลง จะเป็นการใช้ สาม นิ้วนะคะ คลำระหว่างไหปลาร้ากับฐานนมข้างล่างค่ะ ก็คือจะใช้ สาม นิ้วไล่ลงมาตามอย่างนี้เลย ลง ขึ้น ลงขึ้นไปเรื่อยๆจนทั่วนมนะคะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยคือเป็นการคลำแบบรูปก้นหอย วิธีเนี้ยคือจะเอาสามนิ้วเริ่มจากบน ตัวนมก่อน แล้วก็วนออกมาเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ จนทั่วนมเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือจะวนจนมาถึงฐานนมที่อยู่ใต้บริเวณรักแร้ค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายคือวิธีที่สามเนี่ยก็คือเป็นการคลำแบบรูปลิ่มนะคะ คือใช้สามนิ้วเหมือนเดิม คลำบนตัวนมก่อน แล้วก็ไล่ออกมาจนถึงฐานนม แล้วก็กลับไปบนนมใหม่ แล้วก็ออกมาที่ฐานนม ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนรอบนมเลย อย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากนะคะ คือมีอาการอย่างไรควรจะรีบมาพบแพทย์ อย่างแรกเลยคือพบก้อนที่บริเวณเต้านมและรักแร้ อย่างที่สองเลยคือบริเวณผิวของเต้านมเนี่ยมีความผิดปกติ อย่างเช่นมันขรุขระเหมือนผิวเปลือกส้ม หรือว่ามันหนาหรือบางผิดปกติจนเกินไป อย่างที่สามเลยคือสังเกตที่หัวนมนะคะ ว่ามันมีเลือดหรือน้ำหนองไหลออกมาผิดปกติหรือเปล่า ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีรูปร่างผิดปกติ แต่ว่าเต้านมมีอาการเจ็บหรือปวดมากขึ้นก็ควรจะรีบมาพบแพทย์เพื่อเช็คก่อนค่ะ อย่าลืมหมั่นสังเกตตัวเองและร่างกายอย่างเป็นประจำนะคะ ถ้าพบความผิดปกติ ควรจะรีบมาพบแพทย์หาสาเหตุเพื่อรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากเพจ Vichaivej และ YouTube Channel Vichaivej อ้อมน้อยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ